เสียงที่ท่านได้ยินต่อไปนี้ คือเสียงจากคุณพ่อ สำลี พงศ์จันทร์ ชีวิตจะมีสุขเมื่อรู้จักคำว่าพอ ลืมเสียเถิดความหลังแล้วสร้างพลังในปัจจุบัน สงบปากสุขใจ สงบใจสุขจิต คนทุกคนย่อมรักชีวิต ขอสักนิดอย่าเบียดเบียนกัน อย่ายอมตื่นโดยให้ดวงอาทิตย์ปลุก แต่จงปลุกดวงอาทิตย์เถิด คนที่ประสบความสำเร็จ คือคนที่กล้ายิ้มรับความจริงความผิดหวัง มีความหวังมากเท่าไหร่ ความผิดหวังก็มากเท่านั้น จงทำงานด้วยมือ อย่าทำงานด้วยปาก ล้มไปข้างหน้าดีกว่ายืนเตะท่าอยู่ข้างหลัง ไม่ทำก็ไม่พลาด ฉลาดเพราะผิด เป็นบัณฑิตเพราะถูกเตือน อยู่ให้เขาไว้ใจ ไปให้เขาคิดถึง อยากปลอดภัยอย่าเด่นดัง เมื่อชีวิตยังไม่สิ้น ก็ต้องดิ้นกันต่อไป ชีวิตคือการต่อสู้ จงเป็นอยู่ด้วยความอดทน รู้จักคบ รู้จักคิด ทำให้ชีวิตเจริญ ทำใจให้สงบ ท่านจะพบกับความสุข ฆ่าสัตว์ได้โทษ ฆ่าความโกรธได้บุญ ชีวิตจะสดใส หากจริงใจต่อกัน เงิน ความรู้ กล้ามเนื้อ ความดี ต้องใช้เวลาสั่งสม ทำอะไรไม่ได้ดี อย่าว่าโลกนี้ไม่น่าอยู่ ไม่มีความยากจนในหมู่คนที่ขยัน เป็นทุกข์เพราะความจน ดีกว่ายอมทนเพราะเป็นหนี้ ความรู้ที่ได้มาจากชีวิตจริง ดีกว่าความรู้ที่ได้มาจากหนังสือ ไม่ใช่ปราชญ์ยิ่งใหญ่มาจากไหน ทำผิดพลาดบ้างจะเป็นไร มองผู้อื่นให้มองทางดี ทางไม่ดีให้มองหาที่ตน ความขยันและอดทน เป็นยาแก้โรคอันยิ่งใหญ่ ใครควรต้องช้าๆ ลงมือทำต้องรวดเร็ว การสร้างความดี อย่าเกียจค้านและท้อถอย ยามรุ่งเรืองอย่าประมาท ยามตกยากต้องอดทน โกหกเพียงครั้งเดียว ถูกสงสัยตลอดกาล ขึ้นชื่อว่าผู้หลอกลวง ถึงพูดความจริงก็ไม่มีใครเชื่อถือ ทะเลจะสวยเพราะมีคลื่น ชีวิตจะราบรื่นก็ต้องมีอุปสรรค ว่าวจะขึ้นสู่ที่สูงได้ก็ต้องปะทะกับแรงลม มารไม่มีบารมีไม่เกิด มารไม่มีบารมีไม่แก่ ขุนเขายังรู้จักแปลเปลี่ยน คุณงามความดีเท่านั้นที่เป็นนิจนิรันดร์ ขุนเขาไม่สะเทือนเพราะแรงลม บัณฑิตไม่หวั่นไหวต่อคำนินทาและคำสรรเสริญ ถึงถูกทุกกระทบ ถึงพลาดพลั้งลง บัณฑิตก็คงสงบอยู่ได้ และไม่ทิ้งธรรมเพราะชอบหรือชัง อันเพื่อนดีมีหนึ่งถึงมีน้อย ดีกว่าร้อยเพื่อนคิดลิษยา ดุจเช่นเกลือมีน้อยด้อยราคา ยังดีกว่าน้ำเค็มเต็มทะเล คมอะไรไม่คมเท่าลมปาก คมมีดแม้คมมากปากคมกว่า คมอะไรว่าคมชมวาจา ไม่คมกล้าเท่าคมอารมณ์กลอน สวัสดี